กระซิบบอกเล่ามาแนะนำให้ได้รับชมกับ ISUZU DRAGON นะคะ รถยนต์ปี 01 ค่ะทุกท่าน เครื่องยนต์ 2.5 เทอร์โบนะคะ เกียร์ธรรมดาค่ะ รถสวยเดิมๆนะคะ เป็นรถมือเดียวป้ายแดง เครื่องดีขับดีค่ะ สีสันรอบคันดูดีนะคะ รอนกระบะด้านหลังยังสวยอยู่ค่ะทุกท่าน คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ รถมีอายุกันหน่อยค่ะ แต่ยังใช้งานได้สบาย ราคา 115,000 บาท เครื่องดีเกียร์ดีภายในสวย แอร์เย็น คัสซีสวยตลอดเส้น กระจกเป็นไฟฟ้านะคะ รถอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีค่ะ อยู่แถวเชิงสะพานพระนั่งเกล้านะคะ ท่านใดที่สนใจท่านสามารถเข้าชมตัวรถกันได้ค่ะ หรือว่าต้องการคุยรายละเอียดเพิ่มเติม เพื่อเป็นข้อมูลเบื้องต้นประกอบการตัดสินใจกันก่อน ติดต่อไปได้ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้เลยนะคะ เบอร์โทรผู้ขายรถกระบะคันนี้โดยตรงเลยค่ะ แอดมินเพียงแนะนำข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้น สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ